ครับไปที่จังหวัดสงขลากันบ้างผู้ชมครับจะพาไปดูบรรยากาศการพบปะการพูดคุย และการรับประทานอาหารละศีลอดในเดือนรอมฎอนกันบ้างนะครับเขาบอกว่านอกจากการถือศีลอดคือการอดอาหารอดเครื่องดื่มแล้วนะครับ ชาวมุสลิมยังต้องอดสายตาอดจมูกที่จะทำสิ่งไม่ดีไม่งามด้วยครับ ซึ่งถือเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญครับ ไปชมกันครับ
ทุกวันหลังดวงอาทิตย์ตกในเดือนรอมฎอน ชาวมุสลิมชุมชนโชคสมานห้า เทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ต่างมาพบปะร่วมรับประทานอาหารละศีลอด และร่วมละหมาดอย่างพร้อมเพรียง มัสยิดมูลนิธิเสียงสัจธรรม ถือเป็นศูนย์กลางของชาวมุสลิม ในชุมชนโชคสมานห้าช่วงเดือนรอมฎอน มัสยิดแห่งนี้จะมีผู้แวะเวียนมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ ทั้งหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานต่างๆ ที่เดินทางมาพบปะพูดคุย ที่ขาดไม่ได้คือการมอบข้าวสารและอินทผลัมสำหรับรับประทานช่วงละศีลอด หรืออาหารแก้บวชค่ะ
เป็นการสร้างบรรยากาศสมานฉันท์ ระหว่าง ประชาชนกับ พี่น้องที่อยู่ตามชุมชนต่างๆ จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรา ในการพัฒนาเนี่ยจะต้องได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคนทุกฝ่ายทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นผู้นับถือศาสนาอะไรก็ตาม วัฒนธรรมศาสนาอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่เราเป็นคนไทยด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่กันแบบเข้าใจ
ฉะนั้นการถือศีลอดเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ ลดซึ่งความโลภลดซึ่งความเขาเรียกว่าความโกรธและก็อารมณ์ทั้งหมดของมนุษย์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นมุสลิมนะครับและทีนี้ การถือศีลอดในแต่ละวันของพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับก็ พูดถึงแล้วมีมีอุปสรรคพอสมควรแต่ด้วยความเคยชินแล้วก็มันเป็นบทบัญญัติจากพระผู้เป็นเจ้ามุสลิมทุกคน ก็จะจำเป็นจะต้องทำนะครับ
การละศีลอดจะเริ่มต้นขึ้นในทุกเย็น เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที เมื่อได้ยินเสียงฮาซานจากมัสยิด ชาวมุสลิมที่ร่วมกันถือศีลอดมาตลอดทั้งวัน ก็จะร่วมกันรับประทานอินทผลัมและน้ำ เพื่อปรับสภาพร่างกาย ก่อนจะร่วมกันละหมาด จากนั้นก็จะร่วมกันรับประทานอาหารตามปกติ และสามารถรับประทานอาหารได้ตลอดทั้งคืนค่ะ จนถึงรุ่งสาง ก็จะถือศีลอดกันตลอดทั้งวันอีกครั้ง ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญทางศาสนาของชาวมุสลิม เป็นการสอนให้รู้ว่าเมื่ออดน้ำอดข้าวจะรู้สึกอย่างไร รวมทั้งบรรยากาศของการแบ่งปันซึ่งกันและกัน ซึ่งจะมีให้เห็นเด่นชัดในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ
การละศีลอดนะครับสิ่งแรกโดยเฉพาะทางทางแพทย์เนี่ยได้บอกร่างกายมนุษย์ทั้งวันอดอาหารแล้วสิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือสารอาหารที่สามารถที่จะไปเป็นสารอาหารให้กับส่วนต่างๆของร่างกายก็คือสารอาหารที่มีโมเลกุลเดียวฉะนั้นอินทผลัมเป็นอาหารที่เหมาะสมที่สุด นะครับมันเป็นโมเลกุลเดี่ยวที่สามารถกินเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปย่อยสลายแล้วก็ให้ให้พลังงานกับส่วนต่างๆก็ทำให้ร่างกายชุ่มชุ่มชื้นแล้วก็จากนั้นก็พัก พักเพื่อที่จะละหมาดละหมาดเสร็จค่อยมารับประทานอาหารหนักนี่คือวิถีชีวิตของมุสลิม
และแม้จะผ่านพ้นการถือศีลอดมาระยะหนึ่งแล้ว ชาวไทยมุสลิมยังคงยึดถือหลักปฏิบัติและถือศีลอดอย่างเคร่งครัด ทั้งหมดยืนยันที่จะร่วมกันถือศีลอดจนครบหนึ่งเดือน ซึ่งถือเป็นแนวปฏิบัติตามหลักศาสนาที่มีความงดงาม และจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่มุสลิมรุ่นหลัง การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน นอกจากจะเป็นการปฏิบัติตามหลักศาสนาแล้ว ยังเป็นช่วงเวลาที่หน่วยงานต่างๆได้ใช้โอกาสนี้ ลงพื้นที่ พบปะ เยี่ยมเยียน และใช้เวลาบนโต๊ะอาหาร แลกเปลี่ยน เรียนรู้ รวมทั้งรับฟังปัญหาต่างๆได้อย่างใกล้ชิด ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นในเดือนรอมฎอนค่ะ
นั่นแหละครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ชมที่ได้ชมเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้เข้าใจความหมายของคำว่าเดือนรอมฎอนและก็การถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิมกันมากขึ้นนะครับที่สำคัญคือความหมายเหล่านี้นะครับยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตการปฏิบัติตัวและก็ความเชื่อต่างๆที่ออกมาในรูปแบบของกิจกรรมความเชื่อต่างๆที่นำมาฝากกันวันนี้ครับจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ